สวัสดีรอบดึก วัน วันนี้วันอะไรนะ วันพุธนะคะ จากบ้าน CuestHouse ว่าไง เบนนี่สำรวจนะคะ วันนี้อากาศ ข้างนอกลมพัดเย็นนะคะ ฝนน่าจะตก เล่นกัน บลูเวฟ ปลาทู เบนนี่นะคะ วิ่งเล่นกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วมานอน ทำความสะอาดตัว <laughs> ว่าไง ดักทำร้ายเหรอ เบลล่า รอให้ลูกใช่ไหม สวัสดีค่ะ ตกใจเพื่อน ค่ะ อืม ขา คิดถึงไหม ค่ะ วันก่อนตามีน้ำตานิดนึงนะคะ น่าจะเป็นช่วงอากาศเปลี่ยน แล้วก็ปกติละ ค่ะ เบลล่า เบลล่านี่จะมีอาการขนร่วงนิดหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวอื่น อือหือ คิดถึงใช่ไหม <laughs> ค่ะ เมื่อวานไม่ได้รูปนะคะ วันนี้ต้องรูปนานกว่าเดิมนิดนึง ค่ะ อืม อืม เบลล่าแมวอินดี้ของเรานะคะ พอเมื่อไหร่เขาก็จะมาใช้เวลากับเราคุยด้วยเสียงอ้อนๆ แล้วก็ให้ลูบ <laughs> ระหว่างลูบนะคะ รอบๆนี้ก็คือวิ่ง อ้าวไปเอาถุงมาจากไหน เบนนี่เบสต้า โอ้โห น้องสิริมาสร้างบ้านแปลงเมืองไว้นะคะเนี่ย เพิ่งเห็น โดยมี สวัสดีค่ะ ติ่มซำ เธอนอนตรงนั้น อ้าว เมินแล้วไม่ยิ้มให้ด้วยวันนี้ แล้วก็เมิน มีหมอนมีทุกอย่างพร้อม <laughs> ค่ะ วิ่งเล่นกัน วันนี้คึกเหมือนเดิมแล้วนะคะ ท่าทางจะเสียงวิ่งกันทั้งคืน <laughs> ค่ะ ราตรีสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse นะคะ